สวัสดีครับ ผมประธานบริษัทไอติมกระดาษจำกัด ผมก่อตั้งบริษัทนี้มาโดยเริ่มจากศูนย์ เพราะว่าที่ศูนย์มีรถขาย ไปที่ร้านของชำแล้วมันไม่มี มีคนถามว่าทำไมต้องเป็นมอเตอร์ไซค์ คำตอบมันชัดเจนในหัวผมเสมอครับ ผมไม่มีเงินซื้อรถยนต์ ผมเริ่มจากการขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริป เพราะคิดว่าเดินไปคงไม่ถึง การทำมอเตอร์ไซค์มีปัญหาหลักก็คือ ถ้าคุณไม่เอาขาตั้งลง รถจะล้ม เมื่อคุณ modify เครื่องยนต์เสร็จหนึ่งเครื่อง คุณควรจะหมุนเครื่องยนต์ด้วยมือ ไม่ใช่เพราะเช็คลูกชนวาล์วจังหวะ overlap แต่ผมพิสูจน์แล้วว่า ผมเอาตีนหมุนแล้วมันไม่ถนัด เวลาคุณทำรถแล้วรถไม่วิ่ง คุณมาถูกทางแล้วครับ เพราะรถมันต้องขี่ หลายคนเถียงกันเรื่องคุณภาพน้ำมันเครื่อง คุณรู้ไหมครับ น้ำมันเครื่องที่ดีที่สุด ไม่ใช่กรุ๊ปห้า ไม่ใช่เบอร์หนึ่งเบอร์ใส แต่เป็นน้ำมันเครื่องที่ขายและได้กำไรมากที่สุด รถ automatic ถ้าอยากให้เร็วขึ้น คุณต้องทำชุดข้างครับ แต่ถ้าคุณไปทำชุดหน้านะ แสดงว่าคุณกำลังเปลี่ยนไฟหน้ารถอยู่ ถ้าคุณไปเปลี่ยนท่อแต่ง เสียงก็จะดัง ฝากถึงช่างที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ ที่กำลังต่อสู้กับปัญหาภาวะเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันนี้ เมื่อพันปีก่อน อริสออตโต สเวงสเว นักปราชญ์จากโรมัน ได้เขียนแนวคิดถึงการ modify เครื่องยนต์ไว้ว่า พันปีที่แล้วไม่มีมอไซค์ไอสัตว์